ทำอะไรครับ
สวัสดีครับ ผม เอ ห้าแปด Vintage ครับ นี่อากิระ
อื้อหือ
ตัวนี้สวยมาก คือดูสภาพ
โอ้ย อันนี้
สภาพดีมาก ขาดรูไม่มีเลย
ไม่ ไม่เกินไป
ไม่เกิน
โอ้โห
นี่ สกรีนสตาร์
เด็ดจัดครับ
โอ้โห
ดูคอปิดเปี้ยเลย
ตัวนี้ต้องยอมรับเลยว่าราคาสูง เพราะว่าขายสภาพจริงๆครับ
ใช่ครับ
เพราะคราวที่แล้ว ตัวที่ผมมีนะ ตอนซื้อใส่ดีกว่า สมัยก่อนก็ยังเฟด แบบอย่างเงี้ย นี่คือเขียวเลย
เข้มอ่ะนะพี่นะ
เข้ม
เข้มปึ๊ด
สกรีนสเกินโอเคเลยไม่มีแตกแล้ว
ไม่มีแตกเลยครับ ดูใกล้
แล้วก็มีต่อปีครับ
ๆอ๋อนี่ต่อพี่ตรงนี้นะอากิระ
อ่าครับ
ตื้อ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 
จำได้ อ่า ที่สำคัญของสกรีนสตาร์เนี่ยผ้า
ไซส์เท่าไหร่ครับ
เนื้อมันจะ ดีดีอ่ะ แล้วก็
หนาๆนุ่ม
ทรงสวย เอาจริงๆ
ๆเนี่ยให้ดูทรง
ยอมแพ้ เอาจริงๆ เพราะเมื่อก่อน เมื่อก่อน เมื่อก่อน ไม่มี ไม่เคยมีสกรีนสตาร์ แต่เคยมีป้ายนี้ แต่ใส่ป้ายเนี้ย ทรงมันออกมาแบบ สวยกว่า
อืม
แต่ก็แล้วแต่ชอบนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยนะฮะ
อยู่ที่เราชอบ แต่ตัวนี้
แต่ตัวนี้ต้องยอมรับว่าขายด้วยสภาพจริง โอเคครับ พบ
สวยมาก
พบกัน พบกันใหม่ กับ ห้าสิบแปด Vintage นะจ๊ะ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ซื้อเถอะ ซื้อเถอะ
<laughs>